สวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ สวัสดีครับพี่พีพายัพครับ
สวัสดีครับ
เอาละ
วันนี้
วันนี้ก็สบายๆหลังยี่เป็งนะครับ หลังยี่เป็งคิดว่า FC หรือท่านผู้ชมนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาคงจะได้ ชม จันทรุปราคาด้วย แล้วก็ไปลอย กระทงนะฮะตามประเพณีวัฒนธรรมไทยนะถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะฮะของ เมืองไทยเราโดยเฉพาะล้านนาภาคเหนือของเราก็จะมีกิจกรรมประเพณีเรื่องนี้ค่อนข้างจะ สืบทอดกันมายาวนานนะฮะกลางวันเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้านะฮะก็จะมีการเรื่องของเทศธรรม นะครับเทศธรรม
มหาชาติ
เป็นมหาชาติแต่ทางอีสานเนี่ย จะทำบุญเดือน3เดือน4นะฮะบุญพระเวทนะฮะนั่นคือความแตกต่างกันนะฮะก็จะมีการเทศนี่นะฮะเรื่องพระเวสสันดรเอาละเป็นเรื่องราววิถีชีวิตวัฒนธรรมชุมชนนะครับ
บุญพระเวท
สำหรับวันนี้ได้มา เที่ยวที่บ้านสวนบ้านพี่พีพายัพนะฮะที่นี่จุดที่เรานั่งตรงนี้นะฮะ FC ก็จะเป็น ร้านกาแฟเล็กๆนะฮะของเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะบ้านม่อนคาเฟ่นะฮะ ถ้า FC ผ่านมาทางแม่ใจผ่านห้วยเจริญราษฎร์นะสามารถที่จะแวะได้นะฮะซ้ายมืออยู่บริเวณไร่ธนสังนั่นเองครับเอาละ พี่พีพายัพวันนี้ เราคงต้องมาเล่ากันต่อละ ตะลุยแดนจิงโจ้ผีแบกจ๊อบ AUSTRALIA นะฮะเป็นเห็นบอกว่า AUSTRALIA นี่เป็นแหล่ง ผี
ชุมนุม
ที่มีการชุมนุมกันทั่วโลกนะฮะ
ทั่วโลกจ้ะ
มีประเทศอะไรบ้างฮะที่ผีนิยมไป
มาก
แบกกันที่นั่นนะฮะ
เท่าที่พีพายัพทราบนะว่าประเทศที่
ครับ อันดับหนึ่งเนี่ยอ่ะ
คน อันดับหนึ่งคนที่นิยมไปเป็นผีที่สุดก็คือประเทศมหาอำนาจหนึ่งเดียวของโลก
อ่า
สหรัฐอเมริกา
อ๋อเหรอฮะ
สหรัฐอเมริกานี่ถือว่าเป็นประเทศ ที่มี คนอยู่ ทั้งเกินวีซ่าทั้งแอบเข้าไปเนี่ยมากที่สุดในโลก
อืม
ก็เพราะว่าสหรัฐอเมริกา เป็นประเทศที่ สร้างจากผู้อพยพ
อืม
อย่างแท้จริงนะครับ
ครับครับ
ถือว่าเป็นต้นตำรับของ ประเทศใหม่ฮะ
อืม
ก็อย่างที่เราทราบแล้วว่าอเมริกา มีการปกครองระบอบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุข
สะ ครับ
ทุกอย่างจะทำตรงข้ามกับ เกาะบริเตนใหญ่
อืมอืมอืม
คืออังกฤษ
ครับ
ทุกอย่างจะทำตรงข้ามหมดเลย
<chuckles> แม้แต่พวงมาลัยรถการขับรถใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่
ผมก็แปลกใจไอ้การมันเหมือนกับเขาปฏิวัติใช่ไหมเขาเรียกการปฏิวัติหรือเปล่า
ใช่ครับ
คือทำอะไรที่มันตรงข้าม
ก็เป็นธรรมดาของประเทศใหม่
<chuckles> อืม
เคยม
คือีเป็นการสร้างอัตลักษณ์ใหม่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เคยมีคอนฟ lict กับประเทศแม่ หรือประเทศที่ตัวเองอพยพออกมา
อืม ครับครับ
เวลามาตั้งประเทศใหม่ก็ทำตรงข้าม
อืม
มันเป็นเรื่องปกติ
อาๆๆ
ก็พวงมาลัยอเมริกาอยู่ด้านขวา
ก็ ครับ
ของอังกฤษอยู่ด้านซ้าย
ครับ
แต่ AUSTRALIA นี่อยู่ด้านซ้ายนะ
อ้าวเหรอ
ครับไม่เป็นไร
<chuckles> ถ้างั้นเราก็ขับรถง่ายสิถ้าเราไปที่นั่น
ประเทศที่มีผู้อพยพไปอยู่มากที่สุดคือสหรัฐอเมริกา
อืม
รองลงมาก็เป็นประเทศ AUSTRALIA นี่นะครับ เหตุผลก็คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะ คนไปอยู่อเมริกาที่อพยพเข้าไปนี้เพราะต้องการ make money
ครับ
ต้องการสร้างฐานะทางเศรษฐกิจ
อืม
แต่ที่มา AUSTRALIA นี่นอกจากต้องการสร้างฐานะทางเศรษฐกิจแล้วมีเหตุผลอื่นนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังว่ามีเหตุผลอะไรบ้างที่คนชอบเข้ามาเป็นผีที่ AUSTRALIA
ครับ
ก็อย่างที่คุยเมื่อกี้แล้วว่า อันดับหนึ่งก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาที่คนนิยมอพยพเข้าไป
ครับ
ประเทศที่สองก็เป็น AUSTRALIA เนี่ยนะครับ ตอนนี้ประเทศอันดับต่อๆไปก็มีฮะกระจายกันอยู่ ก็คือเป็นประเทศที่ปกครองระบอบเสรีประชาธิปไตยทั้งหมด
อืม
กระจายกันไปเลยอย่างเช่นเยอรมันยุโรปนี่ก็มีนะครับ ต่อไปแม้แต่ญี่ปุ่นก็มีเกาหลีก็มี แต่เป็นประเทศที่เป็นทุนนิยมทั้งหมดครับ
อืม
นานๆจะมีคนอพยพไปในประเทศค่ายสังคมนิยม
ครับ
เช่นรัสเซีย
อืม
หรือสหพันธรัฐรัสเซียปัจจุบันนี้นะก็มีบ้างนะแต่น้อย
อืม
เปอร์เซ็นต์นะฮะ เพราะคนต้องการ สร้างฐานะทางเศรษฐกิจ ฐานะทางสังคมด้วยครับ
อืม
และต้องการชีวิตที่ดีครับ
ครับ
อะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ในเชิงบวกอะในเชิงชีวิตที่ดีเนี่ยก็จะเป็น เรื่องเป็นผู้ที่แสวงหา
อือฮึ
หรือเราพูดว่ามาเสี่ยงโชค
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
นะฮะ
ตอนนี้ AUSTRALIA นี่มีจุดเด่นอยู่ สี่ทางกันแล้วกัน ประการแรกก็คือประเทศ AUSTRALIA มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยใช่ไหม แม้จะเป็นระบบเครือรัฐ หรือ สหพันธรัฐ หรือเครือจักรภพแล้วแต่จะเรียกนะครับแต่ว่าไม่ใช่ระบอบประธานาธิบดี การปกครองของ AUSTRALIA แม้จะเป็นระบบ เครือรัฐโดยมี พระประมุขเป็นกษัตริย์อังกฤษปัจจุบันก็คือพระเจ้าชา ที่3ใช่ไหม
อือฮึ
แม้จะเป็นอย่างนี้ก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นโลกเสรี
อืม
อันนี้คืออันดับแรกแล้ว AUSTRALIA มี
ก็คือเป็นเรื่องของการปกครอง
การปกครองจ้ะ
ก็ค่อยจะมีเสน่ห์
เอาเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
อ่า
การปกครองในระบอบพระราชานี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
ครับ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
อืม
เพราะพระราชาจะไม่มีอำนาจ เป็นสัญลักษณ์เท่านั้นนะ
อืม
อำนาจที่แท้จริงก็อยู่ที่ คณะรัฐมนตรี ในระบอบของ AUSTRALIA นะคือคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลกลางนะครับ และแต่ละรัฐก็มีคณะรัฐมนตรีของตัวเองด้วยนะแต่ละรัฐก็มีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ครับ อืม
ย่อยลงมาอีก
อ่า ก็คือระดับท้องถิ่น ใช่ไหมครับ
ถ้าต่ำกว่านั้นจะเป็นท้องถิ่น
อ่า
ระดับสาธารณรัฐ
อ้าว มันก็จะมีรัฐแล้วก็จะมีอันนี้เข้ามาอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
หลายๆรัฐก็จะเป็นรัฐบาลกลาง
อืม
สมาพันธรัฐ รัฐบาลท้องถิ่นก็ถ้าเป็นโลโก้โดยแท้ก็คือเป็นเทศบาล
ครับ
ถ้าบ้านเราก็เป็นเมืองพิเศษด้วยเช่น ยกตัวอย่างอย่างเมืองพิเศษพัทยาอย่างนี้
อ่า
เมืองพิเศษกรุงเทพมหานครแต่โดยหลักก็คือเป็นเทศบาล ของเขาไม่มีอบต.
อืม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 
ก็ไม่เป็นไรจ้ะเพราะว่า ถ้าท้องถิ่นก็คือต่ำกว่า รัฐ
ครับ
จะเป็นท้องถิ่น ถ้าเป็นระดับรัฐนี่ถือว่าเป็นประเทศได้เลยนะฮะ ก็อย่างที่เราทราบแล้วว่า เสน่ห์ของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนี้ตรงที่ว่าถ้าจะแยกเมื่อไหร่ก็แยกได้ฮะ
อืม
เป็นประเทศใหม่ได้เลย
<coughs> ครับ
แต่ถ้ายังอยู่กับประเทศแม่หรืออยู่รวมกันเป็นสมาพันธรัฐแล้วมีความสุขก็อยู่ต่อครับ เหมือนมาเลเซียเห็นไหมว่ามาเลเซียแยกประเทศย่อยเยอะ แยกเป็นสิงคโปร์แยกเป็นบรูไนก็เห็นว่าจะมีแยกยะโฮอีก
อ่า
กันแล้วแต่ อันนี้เป็นจุดเด่นของ AUSTRALIA ในเรื่องการปกครองนะครับต่อมาก็เป็นเรื่องของทรัพยากรครับ
อ่าฮะทรัพยากรที่เด่นๆของ AUSTRALIA นี่
โอ้ AUSTRALIA นี่มีเยอะนะฮะ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นแร่เหล็ก แร่ทองคำ
อืม
น้ำมันก็น่าจะมีครับแต่ว่า ตัวนี้AUSTRALIA อาจจะเก็บเป็นความลับก็ได้
แต่ยังไม่ได้นำออกมาใช้
ใช่ครับ
นะฮะ
ถ่านหิน แร่เหล็ก
อืม
แล้วก็แร่อื่นๆฮะเท่าที่ผมทราบนี่มีเกือบทุกชนิดเลยใน AUSTRALIA เพราะเป็นประเทศ กว้างใหญ่ไง
ครับ
แล้วคนน้อยอย่างที่พูดเนี่ย
ก็คือจำนวนประชากรยังน้อยอยู่
น้อย
ใช่ไหมฮะ
ต่อให้ไปสักอีกเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหา
เพราะพื้นที่ค่อนข้างจะกว้าง
พื้นที่เยอะ
มากๆนะฮะ
ใช่ครับ ก็เห็นว่าทรัพยากรเห็นไหม AUSTRALIA เนี่ย มีทรัพยากรเยอะและพื้นที่นี่ใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลกครับ
ฮะ
ก็ไล่มาเลยจากรองจากโซเวียต อเมริกา จีน บราซิล แล้วก็AUSTRALIA ประการที่ 3จำนวนประชากรอย่างที่เราเล่าแล้วว่า ยังน้อยครับ การพัฒนาประเทศนี่มันจำเป็นต้องมีทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ
ครับ
ลำพังแต่ที่เราคุยกันมาตลอดว่าทำไมAUSTRALIAถึงไม่เป็นกลุ่ม G7
อืม
หรือเป็น G ที่ 8 สมัยนั้นนะฮะปี
ครับ
1999 ที่ผมอยู่นี่AUSTRALIAยังไม่ได้เข้าเป็น G8 หรือ G20
อืม
แต่ตอนนี้สถานการณ์โลกเป็นยังไงนี่ พีก็ขออนุญาตไม่พูดถึงเพราะใกล้ชิดเกินไปใกล้กับเหตุการณ์
ครับ
เราอยากเล่าเรื่องอดีต
อา
ปี 1999 AUSTRALIAเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็น G7 หรือ G8 เลยครับ แต่เศรษฐกิจก็อยู่ในระดับ สูงนะครับถือว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วครับ
อืม
แต่ว่ามันไม่เต็มศักยภาพ ผมทราบว่าหลังสุดนี้AUSTRALIAเพิ่มจำนวนคนอพยพเข้าไปใหม่นะหน้าที่นี้ก็เหมือนกันนะก็ยังเพิ่มอยู่
ครับ อืม
จาก 1999 เนี่ย 19 ล้าน ตอนนี้ขึ้นมา 25 ล้านนะฮะ
อะฮะ
ผมคิดว่าต่อไปจะถึง 30 ล้าน เพราะเขาคำนวณแล้วว่าถ้าจะพัฒนาได้เต็มที่นี่ต้อง 30 ล้านนะ 30 ถึง 40 ด้วยซ้ำไป
ครับ
ถ้าอย่างนั้นจะไม่สามารถเอาทรัพยากรเนี่ยหรือทำงานได้เต็มพื้นที่เลย ยกตัวอย่างอย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ย ฟาร์มหลายแห่งในAUSTRALIAนี่ต้องหยุดนะครับ
อา
เพราะไม่มีคน
ขาดแคลนคนงานขาดแคลนแรงงานใช่ไหมครับ
ขาดแคลนมาก ใช่ครับ
เพราะว่าแรงงานไม่สามารถที่จะเดินทาง
เดินทางไม่ได้
ออกไปตรงนั้นได้
ก็ทำให้เศรษฐกิจเสียหายนะ
อืมๆๆ
และที่ฟาร์มเคยมีอยู่ก็ล้างไป
<clears throat> ในเรื่องของโคนม
โอ้ทุกตัวเลย
หรือ ต่างๆใช่ไหมครับ
โอ้เยอะแยะเลย
เพราะว่าผลผลิตทางการเกษตรนี่ก็ก้าวหน้ามากๆของAUSTRALIAเราสังเกตได้จากสินค้าที่นำเข้าใช่ไหมครับที่มาจากทางAUSTRALIAเนี่ยที่มาวางจำหน่ายตามตลาด
ใช่ครับ บ้านเรานี่นะ
บ้านเรานี่ก็เห็นคุ้นกันเยอะนะครับ
เยอะ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเช่นกระเบื้องก็ดี
อืม
เทคโนโลยีการขนส่ง ถ้าเห็นตราจิงโจ้อะครับ
ครับ
จะใช่ทั้งหมดเลย
อืมๆๆๆ
ไม่น้อยแล้วครับ สรุปแล้วAUSTRALIAตอนนี้ก็เพิ่มพลเมืองเข้าไป เพื่อนำทรัพยากรที่มีอยู่นี่ มาพัฒนาประเทศ ก็ต้องการจะ เพิ่ม GDP
อืม
และก็ต้องการขยับเข้าเป็น ประเทศมหาอำนาจด้านเศรษฐกิจ
ทำนองนั้นใช่ไหมครับ
ก็ทำได้อยู่แล้ว
ทำได้อยู่
เพียงแต่ว่านโยบายของรัฐจะเอายังไง
<coughs> อืมทิศทางขึ้นอยู่กับทิศทาง
ใช่ครับ
ของรัฐบาลที่จะ ชี้นำ
ครับ
นะฮะ
ก็ประการที่ 4 ก็คือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ย AUSTRALIA ก็ไม่เป็นสองรองใครเลย
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ด้านไหนฮะ ด้านคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้น้อยครับ แต่ถ้าบอกว่าวิทยาศาสตร์ด้านเกษตรหรือด้าน สิ่งแวดล้อม ก็อย่างที่เราทราบว่าทฤษฎีพันธุกรรม ที่นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังของ AUSTRALIA ก็คือ ท่านชาญดาวินใช่ไหมครับ
ครับ
ชื่อของท่านก็ได้รับการจารึกมาเป็นเมืองดาวิน ของรัฐนอร์ทเทอริทอรี
อืมอืม
ก็ถ้าเห็นว่าท่านชาญดาวินก็ ค้นพบทฤษฎีเกี่ยวกับพันธุกรรม
อืม
ไม่ต่างกับท่านเมนเดลของ ออสเตรียฮะใกล้เคียงกันมากเลยของชาญดาวินนี่ AUSTRALIA ของท่านเมนเดลนะออสเตรีย
ครับ
ก็เรายอมรับว่า นักวิทยาศาสตร์หลายท่านนะชื่อใกล้เคียงกันและประเทศใกล้เคียงกันอาจจะมีการพูดสลับกันบ้าง แต่สรุปแล้วก็คือท่านก็ไม่ได้ไปไหนแล้วก็วนเวียนกันอยู่ในประเทศ
อืม
ที่เป็นระบอบเสรีประชาธิปไตยด้วยกันนี่ครับ ด้วยเหตุผล4ประการนี้แหละคนถึงอพยพมาที่ AUSTRALIA แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย AUSTRALIA เป็นเมืองเป็นประเทศที่น่าอยู่
อือฮึ
ก็คือสภาพอากาศเนี่ยมีทุกรูปแบบ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายกึ่งทะเลทราย ร้อนชื้น แบบคล้ายเมดิเตอร์เรเนียน
อืม
มันมีทุกรูปแบบนะฮะหรือหนาว
คือมีความหลากหลายใช่ไหมฮะ
หนาวใกล้ๆขั้วโลกใต้ทัสมาเนีย
อืม ฮะฮะ
ก็มีอากาศทุกรูปแบบ
<chuckles>
ได้เปรียบนะ
อาๆๆใช่
เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเช่นประเทศ โซเวียตรัสเซียซึ่งหนาวมากๆ
ครับ
เขาก็แย่หน่อย
อืม
แต่ถ้าอเมริกานี่ก็ใกล้เคียงแต่ว่า AUSTRALIA ได้เปรียบมากกว่า
เพราะว่า ตาม ลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศมันก็จะเป็นตัวกำหนดในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์
ใช่ แน่นอน
นะฮะของประเทศนั้นๆใช่ไหมฮะอ่า
มา AUSTRALIA นี่เท่ากับว่าพอไปอยู่ใน
ตัว
AUSTRALIA แล้วถ้าท่านต้องการอยู่แบบอากาศแบบไหนท่านก็ไปได้หมด
ก็ไปหา
ใช่ครับ
จุดนั้นเพื่อจะ
ได้เลย
สร้างเป็นที่อยู่อาศัย
ได้เลยแล้วก็เป็นเสน่ห์แน่นอน
<laughs> ครับ
ที่ดึงคน
อืม
ก็อย่างที่เคยกล่าวแล้วว่าในปี 1999 เนี่ยตัวเลขของ ผู้ที่อยู่เป็นผี คืออยู่เกินวีซ่าเนี่ย จำนวน 50,000 กับ 950 คนเนี่ย แยกเป็นชาย 30,000 ก็แล้วกันเป็นหญิง 20,000 ตัวเลขออกมาว่าเป็นประเทศอังกฤษซะเอง ประเทศอังกฤษเองเนี่ย มาสูงสุดก็คือ 11.5 นะครับ 11.5% นะครับ
อืม
รองมาเป็นสหรัฐอเมริกาเป็น 9.3% นะ อันดับ 3 นี่เป็นอินโดนีเซียครับ 7% ฮะ อันดับ 4 เป็นฟิลิปปินส์ครับ 5.3% อันดับ 5 จีนครับ 5% อันดับ 6 ญี่ปุ่นครับ 5% ประเทศไทยเนี่ยอยู่ท้ายๆ 1%
ฮะ
ถือว่าน้อย
ของจำนวนผู้อพยพ ที่เป็นผีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้เฉลี่ยเอานะ
อพยพในรูปแบบผีใช่ไหมฮะ
ผีเพราะว่าเรา อย่างที่เรียนแล้วว่าถ้าจะได้วีซ่าถาวร หรือวีซ่ายาวอ่ะ เป็นประเภท long stay มันก็ต้อง3ประเภทนะใช่ไหม คือ 1 วีซ่าประเภท Family
ครับ
2 ก็ประเภทอาชีพพิเศษ
อืม
และ 3 ประเภทลงทุน คนไทยแล้วก็มีผู้ลงทุนนะแต่จำนวนน้อยแต่มากที่สุดก็คือ
อ่าอ่าอ่า
Family
ครับ
Visa
อ่าอ่า
เสน่ห์ของคนไทยครับ
อืม
ไม่ว่าจะหญิงชายนะ
ครับ
ก็ทำให้มีโอกาสเป็นพลเมือง AUSTRALIA จากวีซ่าที่เป็น Family นะครับ
อืม
มาก
ครับ
มากที่สุดครับ
อ่า
ก็ ถ้าจะพูดไปก็ การที่ประเทศ AUSTRALIA ดึงดูดคนจากประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศ แถบเอเชียเราเนี่ยนะ โดยเฉพาะประเทศไทย ก็ถือว่า AUSTRALIA ไม่รังเกียจคนไทยนะ โดยรวมแล้วเนี่ยเพียงแต่ว่านโยบายของ รัฐก็ดีและคนหนุ่มสาวของ
ครับ
AUSTRALIA นี่
อือฮึ
ที่เข้ากับคนไทยไม่ค่อยได้มีอยู่จุดเดียว ท่านรู้ไหมว่าเรื่องอะไร ซึ่งผมเองสัมผัสด้วยตัวเองนะ
เหรอฮะ
ตั้งแต่ตัวเองเคยเป็นไกด์แล้วก็มีนักท่องเที่ยว AUSTRALIA ทั้งนักท่องเที่ยวที่อายุมาก
อืม
และก็อายุกลางและอายุน้อย เท่าที่ผมสัมผัสเนี่ย เขาค่อนข้างจะต่อต้านระบบ กษัตริย์
อืม อา
คนรุ่นใหม่นะ
อืม
พอผมแนะนำสถานที่ต่างๆในกรุงเทพ
ที่ที่
ที่เป็นระบบพระบรมราชูปถัมภ์นะฮะ ท่านเขาก็จะแย้งนะ
อืม
เขาแสดงชัดเจนนะ
ครับ
ผู้อาวุโสท่านก็จะปราม
อืม
เวลาไกด์แนะนำสถานที่ที่เกี่ยวกับ ในเชิง พระบรมราชูปถัมภ์มันไม่ว่าจะเป็นร้านค้าสถานที่ หรือโครงการเนี่ยพอผมพูดไปเนี่ยหลายโครงการมันอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์นะ
อืม ครับ
พอเราบอกว่านี่เป็นโรแยลนะ
อืม
ที่ เดอะคิงท่านอะไรก็ว่าไป เขาก็จะบอกว่า เขาแสดงออกชัดแจ้งครับทำให้ผมเห็นว่า
นี่คือกลุ่มคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่จ้ะ ตัวนี้ที่ทำให้ ท่านอาจจะแปลกใจนะว่าทำไมประเทศลาว
อืม
จึงมีความสัมพันธ์พิเศษกับคน AUSTRALIA รุ่นใหม่มาก กับเวียดนามนะครับ
อืมอืมอืม
พูดกันแบบตรงๆเลยนาทีนี้ประเทศที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับ AUSTRALIA มากๆนะเวียดนามกับลาวนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ไทยนะครับ
ครับ ก็คือ
แต่ระบบการปกครองทางหากที่เราใกล้เคียงกัน
อืม
คือระบบพระราชา
ครับ
แต่โดยเนื้อหาเนี่ยคนรุ่นใหม่กับนิยมเวียดนามกับลาว
อืม
อันนี้แสดงออกมาชัดเจนฮะเพราะวีซ่าเกษตรที่ให้ประเทศแรกในอาเซียนคือประเทศเวียด
อืม
นาม
อืม
ไปแล้วอ่ะคนเวียดนามไปอยู่
ครับไปอยู่ในฟาร์ม
ในฟาร์มฮะ
ไปอยู่ในระบบ ธุรกิจ
ใช่
การเกษตรใช่ไหมฮะ
นาทีนี้ประเทศไทยยังไม่มีข้อตกลงตัวนี้เลยฮะวีซ่าเกษตรยังไม่มีแต่คนไทยเรามีความสามารถพิเศษอื่นไงอื่นๆไง
อืม แต่ก็ไป แต่ก็ไปใช่ไหมนะ
ก็ไปอยู่ในครัวไงที่ผมพูดน่ะ
อ่า อืม
ผมพูดให้เห็นว่าคนไทยมีลักษณะพิเศษตรงที่ว่าทำอาหารเก่ง
อืมอืมอืม
เสน่ห์แรงทั้งชายทั้งหญิง
แต่มาช่วงหลังนี่เราก็เห็นเขาออกวีซ่าเรื่องของให้คนไทยไปอยู่ในฟาร์มนะ เท่าที่ผมตามแต่ยังน้อยอยู่ใช่ไหมฮะ
มี โอ้เมื่อเทียบกับเวียดนามนี่
อืมอืมอืม
โครงการพิเศษเวียดนามได้ก่อนนะ
อ่า
แล้วตอนนี้อินเดียอันดับ2
อืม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 
ซึ่งนอกอาเซียนนะครับ
ครับ
เรื่องอย่างนี้มันเป็นเหตุผลทางการเมืองด้วยครับ
อืม
เราต้องยอมรับว่าช่วงหลังๆเนี่ย มันเป็นเรื่องการเมืองพีพายัพจะไม่ค่อยพูดถึงนะ
อืม ครับครับ
อันนี้พูดย้อนไปถึงปี 1999 กันแล้วกัน
ก็ให้เห็นเรื่องราวในยุคนั้นสมัยนั้นนะฮะเท่าที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
พีพยัพพี่พีพยัพนี่ได้สัมผัส
ได้สัมผัสโดยตรงเลย
ได้สัมผัสโดยตรงนะฮะ
อันนี้พูดข้อมูลจริงๆเป็นข้อมูลที่จากไม่ใช่จากตัวหนังสือ
ว่า ครับ ก็ เป็นการสื่อสารกันแบบตรงไปตรงมานะฮะ
ครับ
เพื่อจะทำให้ FC และท่านผู้ชมได้เข้าใจนะฮะเรื่องราว เพราะฉะนั้นนี่ถ้ามองที่จะสื่อตรงนี้ก็คือ ที่ AUSTRALIA มันมีเสน่ห์นะทำให้ ผีจากประเทศต่างๆไป
ใช่ครับ
รวมกันอยู่นั่นหรือไปชุมนุมกันที่นั่นเพื่อทำมาหากินสร้างตัวเองนะฮะในเรื่องของโลกเศรษฐกิจเอาอย่างนั้นดีกว่า
เราพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
เรื่องการเมืองกับเรื่องทัศนคติ
อืม
คนละเรื่องกัน
อ่า เอาแบบเข้าใจง่ายๆครับเพราะว่า
เศรษฐกิจดีกว่า
ทุกมุมโลกนะฮะก็ต้องการในเรื่องของการพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจ ใช่ไหมฮะเรื่องการเมืองก็เป็นตัวเสริม
ใช่ เป็นตัวเสริมกันแล้วกันไม่ว่าประเทศไหนฮะ
กะ ครับ ใช่ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องที่ว่าใครก็เลือกไม่ได้
อืม
สถานการณ์มัน สถานการณ์โลก
อา
แล้วก็ประวัติศาสตร์แต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
มันก็เชื่อมโยงกันใช่ไหมครับเชื่อมโยงกันทั้งหมด
ที่จริงก็เชื่อมโยงครับเมืองไทยพระเจ้าอยู่หัวเราจบจากในร้อยดันทรูนครับ
เชื่อมโยงกันทั้งหมด อืม
แล้วก็วัดแรก ที่ผีพยัพไปอยู่ก็ ตอนนั้นพระเจ้าอยู่หัวเรายังเป็นพระบรมนะไปเปิด
อาๆๆ
คือในแง่ของ รัฐต่อรัฐไม่มีปัญหาแต่ในแง่ของตัวบุคคลหรือเนี่ยลักษณะปัจเจกที่ผมพูดเนี่ยฮะ
อืม ครับ
มันก็ไปอีกแบบหนึ่งไง
โอเค นะครับ
เราก็ถือว่า
อืม
เราพูดเรื่องทำมาหากิน แต่ตอนนี้เท่าที่ เมื่อกี้ คุณเอ็มได้บอกได้ไงว่าวีซ่าการเกษตรเราก็มีศักยภาพที่ไปได้เองไง
อืม
เพราะคนที่ไปส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษา
ครับ
และคนชั้นกลาง
อืม
ที่พีพยัพพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าคนที่จะไปโดยลำพังหมายถึงว่าไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยที่เราเรียกว่า unskilled labor นี้ไม่ใช่ครับ
อือๆๆๆ
คนที่เป็น unskilled labor ไม่ไป AUSTRALIA ครับ
ครับ
แรงงานไร้ฝีมือนะหรือฝีมือที่ค่อนข้างจะต่ำอ่ะ
ครับ
เขาไม่เข้า AUSTRALIA ครับ
ๆครับ
ไม่มีประเทศอื่นครับ
อืมๆมีประเทศอื่นรองรับอยู่
รองรับอยู่จ้ะ
ครับ
มันก็ถูก
<chuckles>
เขาเรียกว่าถูก สกรีนโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
ก็คนไม่มีฝีมือก็มักจะไม่ไป
อืม
AUSTRALIA
อา
คนไป AUSTRALIA จะต้องเป็นวิชาชีพอย่างหนึ่ง
อืมๆๆ
ถ้าเป็นอาชีพธรรมดาก็ต้องมีฝีมือ
ครับ
skilled labor
อาๆๆ
หรือเป็นคนชั้นกลาง
อืม
ที่เลือกหลายๆอย่าง
อือๆๆๆ
อันนี้มันชัดเจนว่ามันถูกบ่งบอกแล้ววีซ่าที่ คนส่วนใหญ่นิยมนะ สมัย 20 ปีที่แล้วก็เป็นวีซ่านักเรียนนั่นครับ
ครับ
ส่วนทัวร์นะสำหรับคนมีสตังค์ไม่มีปัญหา
อืม
long stay ได้
ครับ
ถ้าท่านมีเงินเยอะ แล้วมีหลักฐานแสดงต่อสถานทูตใช่ไหม
<chuckles> ครับ
สถานกงสุลว่าท่านสามารถอยู่ได้นาน
อืมก็ไปใช้เงินเนี่ย
ก็ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา
ใช่ไหมครับ
ก็บินเข้าบินออกไง
ไปจับจ่ายใช้สอยที่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับ
ไม่มีปัญหา สรุปแล้วก็คือสำหรับคนไทยนี่ค่อนข้างจะพิเศษ
อืม
เพราะเราเนี่ยเราไม่มีประวัติของคนไทยอพยพนะ
ครับ
ท่านเชื่อไหมว่าในบางประเทศเนี่ยเราไม่เคยเป็นผู้อพยพเลยแต่เราทำไมไปอยู่ได้
อืม <chuckles>
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างประเทศอินโดจีนเนี่ยเราไม่ได้นินทาประเทศเพื่อนบ้าน มีลาวอพยพ
อืม
เวียดนามอพยพ เขมรอพยพ
อืม
แล้วประเทศอื่นๆที่อพยพเนี่ยเยอะนะ แต่ไทยอพยพไม่มีนะครับ
ครับ
แล้วทำไมเรามีวัด มีโรงเรียนมีสถานประกอบการได้ล่ะครับ
อืม
เราไม่ธรรมดาแล้วครับ
ครับ
ผมก็ถึงอยากจะเรียนกับท่านว่า
<chuckles>
การที่คนไทยไปเป็นผี AUSTRALIA ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ต่ำมาก แต่ก็เป็นผีที่มีคุณภาพ
ครับถึงจะเป็นผีแต่ก็ผี
มีคุณภาพ
ที่มีคุณภาพนะครับ
แล้วท่านก็ไม่ใช่ผีคนแรกด้วย
อืม
และไม่ใช่ผีคนสุดท้าย
ยังมี
ต่อไปไม่สิ้นสุด
อา <chuckles> <laughs> เอาละ
ครับผม
AUSTRALIA ถือว่าเป็นอีก ประเทศหนึ่ง ที่ ดึงดูด ให้ผีจากทุกมุมโลกไปรวมตัวกันที่นั่นนะฮะเพื่อเป็นการสร้างเศรษฐกิจนะฮะนั่นคือเป้าหมาย
ใช่ครับ
ของผีต่างๆนะฮะเสน่ห์อันร้อนแรงนะฮะของแดนจิงโจ้นะครับ
ใช่ นาทีนี้ก็ยังจะร้อนแรงต่อไป
ใช่เพราะว่ายังต้อง
ต้องการ
ครับ
พลังงาน
อืม
ต้องการศักยภาพจากคนทั่วโลก
เพราะฉะนั้นเรื่องราวของแรงงานต่างๆเนี่ยก็จะต้องเดินทางออกไป
ไป
นะฮะนั่นแหละมันก็เป็นการ ตอบสนองทั้งสองฝ่ายใช่ไหมฮะทั้งเจ้าของประเทศเองใช่ไหมฮะทั้ง
ใช่
คนที่เป็นผีเอง
ใช่
ใช่ไหมฮะ
มันมี demand supply
<laughs> ครับครับเอาละ
ก็ท่านไม่ใช่คนแรก และไม่ใช่คนสุดท้าย
<laughs>
ใช่ไหมครับ
เออเนี่ยถ้าอายุเรายังน้อยนี่นะสงสัยจะหลบไปเป็นผีแบกจ๊อบที่ AUSTRALIA แล้ว
ที่จริงเขาไม่เกี่ยงอายุเลย
<laughs>
ไม่เกี่ยวกันเลย
แต่สภาพสังขารไงฮะมันก็อาจจะไม่
ถ้ามีทักษะ
แต่ทักษะเราก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมครับ <laughs>
เราอาจจะดูตัวเองไม่ออก
อืม
คือเราประเมินตัวเองมันเคยมีนะผมเองก็ประเมินตัวเองเท่านี้
ครับ อืมอืมอืม
แต่ที่ออกมานี่มันไม่แน่
อ่า
คนอื่นมองคนอื่นประเมินนี่ต่างกับเราประเมิน
ครับ อาๆๆๆอาจจะมีส่วน
และอย่างเรื่องภาษาก็เหมือนกัน
ครับ
เราอาจจะประเมินตัวเองว่าแค่นี้
อืม
แต่คนอื่นประเมินอาจจะมากก็ได้
ครับ
ถึงบอกว่าเรื่องนี้เราเองนี่วัดตัวเองไม่ได้
เอาละ
ต้องให้คนกลางวัด
ครับผม
เอ้า
ขอบคุณ พี่พีพยับครับ
ครับผม
ที่ได้แบ่งปัน ชุดประสบการณ์เรื่องราว ของ แดนจิงโจ้นะครับผีแบกจ๊อบ AUSTRALIA ขอบคุณFC ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม ชม ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับรักษาสุขภาพให้แข็งแรงมีภูมิต้านทานอย่างต่อเนื่องนะฮะอยู่กับเรื่องราวที่เป็นปัจจุบัน นะฮะแต่อนาคตเราก็สามารถที่จะวางแผนได้อยู่กับปัจจุบันน่าจะมีความสุขมากที่สุด
ใช่ครับ
นะครับคิดบวก อย่าคิดลบ คิดใหญ่ดีกว่าคิดเล็กๆนะฮะไหนๆก็จะคิดทั้งทีต้องเอาให้ใหญ่นะครับโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับพี่พีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี